ยิ้มด้วย น้อยๆยิ้มหน่อย
อ้าว
ไม้กัวไปไหนรู้จักไม้กัวไหม
ขอดูหน่อย
ไม้กัวอยู่ไหน
มันชั่วเหรอ
ไม้จัวมาไหมวันนี้น่ะ
มาแต่เขาไปขายที่วัด
วัดไหนวัดไหน
วัดเจดีย์ของ
ขายดีไหมวันนี้น่ะ
เรื่องแบบไหน
ขายดีไหม
มันดีอยู่
เอาตังค์ไปไหน
อย่าเปล่าอย่างไร
เก่งจังเลย
ไม่ได้น้องเขาขยับ
ปิดเทอมเหรอลูก
ปิดเล็ก
อ๋อ
ขโมย ขโมย
ละกันได้ไหม
ได้ ที่มีพากันรุมเด็กกังหันลม
ห้าสิบครับ ห้าสิบ
เอาอันนี้อันหนึ่ง
อันนี้อันอันนี้ห้าสิบอันนี้สามห้า
โอ้โหเลย
เอาอันนี้อันหนึ่งอันนี้สองอัน
เอามันล้มเหรอ
อันนี้ก็สามห้าไหม แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง
แต่ไม่บินได้แล้ว พัดลมอยู่หลัง
ถอดเกิบได้แบบ
ถ
ถอดเกิบได้แบบ
ร้อยหนึ่ง
ให้ให้น้องเลย
หายแล้ว
ค่ะ ไปโรงเรียนก่อน
ไม้กวนอ่ะเขาไม่ให้พ่อแม่นะเขาขายเอาไม้กวนอ่ะ
ฮะ
มาด้วยตังค์จะซื้อทำไมเยอะจัง เอาฝากหน่อยสิ
ช่วยซื้อหน่อย
ก็ด้วยกัน
ช่วยซื้อหน่อย
ก็ด้วยกันไง
ช่วยซื้อหน่อย ช่วยซื้อหน่อย
โอเค
ช่วยซื้อหน่อย แล้วเราก็ได้กระเป๋าคือแพงมากแต่มัน
พากันรุมเด็กหน่อยยัง พากันรุมเด็กทำอะไร รุมเด็กทำอะไร
ซื้อค่ะมาซื้ออุ้ยขาวมากเลยเขียนชื่อเลือดเลย
หนูรุมเด็กอย่างนี้
ฮะ
หนูได้อย่างกับเด็กหน่อย
นั่นแหละ
เอ้า
ก็เป็น
อุ้ยคือน่ารักแค่พวงจอ
ที่มันได้หมวกเจ้า เจ้า
นี่ขอถ่าย
ไหนมาถ่ายรูปรวมทำไมไม่มารวม
เดี๋ยว เอา